สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ พวกเรานักล่าสายแป้ก วันนี้เรามาหว่านแหน้ำแดงครับปลากำลังขึ้นเลยครับ
วันนี้เรามาทอดไปเรื่อยครับ
เสียงร้องเต็มท้องน้ำนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามชมพร้อมกันครับ ว่าวันนี้จะได้เยอะกว่าวันนั้นหรือไม่นะครับ ติดตามชมพร้อมกันเลย ไม่มีครับ โอ้โห
มันนานมากแล้ว
ปล่อยสิครับให้จมสิครับ วันนี้แหสองบาทครับ อุ้ย
คู่เลย
ปล่อยให้จมกันสิครับ
ไหว
ไม่เป็นแล้วครับ
ครับดูอาจารย์วุฒิสาวแห ค่อยๆกระบิดขึ้นทีละนิดทีละนิดครับ
โอ้โหโผล่หัวขึ้นมานี่เลยเฮ้ย นี่
ใจเย็นเดี๋ยวดูข้ออาจารย์วุฒิก่อนครับอาจารย์ตีใจเย็นครับ
อาจารย์อาจารย์ตีก่อนเลย
อ๋อไม่ได้
ต้องตามคิวดิ
ขึ้นก่อน
ไม่ค่อยมีตัวเลยวะ
อ๋อมาแล้วหนึ่ง
ได้ไซส์ใหญ่ตัวนึง
สองสาม โอ้โหไม่ได้ก็ลอกกันแล้วโกงกันแล้วเนี่ย โอ้โหพอได้ครับ พอได้ตัวครับ เดี๋ยวดูข้ออาจารย์ตีกันบ้างนะครับ
คงไม่เป็นหรอกคงไม่ติดเยอะขนาดนั้นหรอก นี่เนี่ยรุดไปแล้วนี่คาดไว้แห้มึง
เพิ่งจะซื้อมานะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
แย่ไม่
เออ
วานไปสามทีเองครับแหปากนี้
เบิกเบิกสู้นะ
ได้กุ้งด้วยเนี่ย อ่ะสองตัวแล้วครับเนี่ย
โอ้ไล่ตัวอยู่รู้เลยแปลงหน้าเลยไอ้แย่งนะตัวสีชมพูนะ
นี่อ่ะไอ้แย่มีตัวงี้ป่ะ นี่ครับอยากให้พี่น้องได้สัมผัสสายกิน
มาดูดูกันวันนี้วันนี้อาจารย์มาเองด้วย
อยากจริงๆอยากให้ผู้ชมทางบ้านได้สัมผัสดูนะครับสายบันไดเนี่ยมันตึ๊ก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 มันปลากินเบ็ดอ่ะแอดมินแอดมินลองจับดูหน่อยครับแอดมิน
ทอดไปเรื่อย
โอ้โหกระตุกตึกตึกตึกเลยมือ
มือสั่น
ครับที่เราวาน
เติมหน่อยเติมหน่อย
ผลนี่นี่ผลงานสองทีนะครับ เราเรื่อยๆ
แอดมินเดี๋ยวขึ้นไปตรงนู้นเลยนะกระต๊อบเลยกระต๊อบเลย
ตรงโค้งนะ
ใช่ใช่โค้งมันติดดี
ไม่มีตัวเลยวะอันเนี้ย
เย่ไง กระจก จะดูอาจารย์วุฒิจะได้สักกี่ตัวครับ โหพอได้อยู่ครับสิบกว่าตัว แต่ก็ถือว่ายังไม่เยอะตัวเล็กครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหมายใหม่ครับ โอ้โห
มาดูมหกรรมครับดู
นี่ครับเหมือนมีงานเลยครับคนมหาศาล
เพื่อนสมาชิก เพื่อนสมาชิกครับ
<laughs> โอ้โหเรือยังงานวัดเลย
เอฟซี
ว้าวอาจารย์ตี
ทอดไปเรื่อยครับ วันนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
เอฟซีนักล่าสายแป๊กทุกท่านนะครับเชิญมาสัมผัสกันนะครับ
เฮ้ยระวังหัว
พักให้พี่หน่อยวะ
นี่ครับ
มาขึ้นมา
ไม่ต้องดูว่าข้องอาจารย์ที่
โอ้โหเดี๋ยวดูของอาจารย์วุฒิเต็มแผลเลยเหมือนกัน อาจารย์ตีแค่ไหนโอ้โหพอได้ตัวอยู่ครับ ไปแกะเลยครับ นี่อาจารย์วุฒิโอ้โห
มีตัวปะล่ะ มีตัวปะล่ะ
อาจารย์ตียังไง อืมอาจารย์ตีโอ้โหงวดนี้ได้แต่หอยเชอรี่ปลาห้าหกตัวอาจารย์วุฒิ โอ้อาจารย์วุฒิได้เยอะครับงวดนี้ครับ เต็มข้อเลยครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานไปพลางๆก่อนนะครับจากที่เราวานกันประมาณสักสิบ ยี่สิบทีได้ นี่ครับผลงาน สวยงามพระรามแปดนะครับ เต็มเรือ เต็มห้องอับเฉา <laughs>
เฮ้ยมันมีหินว่ะ
อ่าต้องถามอาจารย์วุฒิครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ดูดิใช่ดิใช่
โอ้โห
เราดึง
ให้ดูซ้ายครับ
มันไม่ตึกตักตึกตักหรอวะนะ
ปลาชนสายดึงตึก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 เลยครับโอ้โห ไม่รู้ปลากระจกหรือปลาตะเพียนนะครับ <laughs> โอ้โหอาจารย์ตีเรียกร้องใหญ่เลยครับโอ้โหมาถ่ายนี่มาถ่ายนี่
ไม่มาดูกูเลย
โอ้โห หนักที่โคนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูโอ้โหหนักปลาโอ้โห
เฮ้ยป๋า
สนั่นลั่นทุ่งเลยครับทีนี้อาจารย์ตีดังเลยครับนี่ครับฝีมือโอ้โห
ดูป๋า
สวยงามพระรามแปดครับหล่นจุดท้องเรืออีกเพียบครับ
เอาไป
อ่ะ โอ้เดี๋ยวมาดูผลงานของอาจารย์วุฒิกันบ้างนะครับ อืมนี่ครับของอาจารย์วุฒิ กำลังสาวลูดมาที่ เพลาอยู่นะครับ
ตัวมันนะ
โอ้โหระยงระยางเต็มแหเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ขนาดนี่ยังสางไม่เสร็จเลยนะครับเอาทีนี้ยกให้
เฮ้ยดูมือมือตัวฮะ
ท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โหนี่ครับเต็มเต็มแหแล้วครับโอ้โหอ่ะครับ เดี๋ยวต่อไปก็แกะกันนะครับ
เอาแกะสิอ้าวได้ฮะ
ครับวันนี้เป็นผลงานของเราครับ ปลาที่ได้ในวันนี้ ก็เกือบ ครึ่งถุงปุ๋ยครับ อยู่นู้นอีก ในท้องเรืออีกครับ ตอนนี้อาจารย์ตีกำลังเคลียร์อยู่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ นักล่าสายแป๊กครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ